สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาเจอคนไทยคนหนึ่งนะคะ เขาทำอะไร มาเก็บหอย เก็บหอยหรือเปล่า ได้ไหมหอย ถ่ายวิดีโอนะคะวันนี้เฮ้ยมีคนไทยนะคนไทย เดี๋ยวไปดูซิว่าเขาเก็บอะไรได้บ้า หอยใหญ่มากหอยนวลจันทร์นี่หว่า
ไม่ตายนะคะแปลกค่ะ
ไหนดู
อยู่กับหินค่ะ
ไหนเอามือเลย ตายตายตาย
อยู่กับหินค่ะ ไปนี้ไม่รู้จะเคาะกินหอยหรือจะเคาะกินหิน
โอ้โหสวรรค์เลย
นี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะ มีแต่ลูกใหญ่ๆ
โอ้ตายตายตาย สุดยอดสุดยอด คนหนึ่งจบไปแล้วเพราะว่าน้ำเข้าเกิบ วิ่ง วิ่งตาสวดออกไป เอาน้ำ ร้อน ไปเพื่อนน้ำร้อน เกือบตาย
ถ้าเย็น ไม่เย็นได้ตัวใหญ่ๆเยอะๆนะคะ
โอ้ตาย สวยสวยสวยอันนี้ฟองน้ำนะคะลมพัดมามันเป็นฟอง ฟองเสร็จแล้วก็จะแข็งตัวถ้ามันเย็นจัดก็จะเป็นน้ำแข็งอันนี้คือฟองคลื่นเขาเรียกฟองคลื่น คลื่นทะเล อย่างสวยงามเลย อันนี้คนเก็บหอยยังไม่เลิกนะคะเนี่ยยังเก็บต่ออยู่ ยังติดใจอยู่ หอยเยอะอยู่นะ ลงไปลึกๆก็น่าจะเจอตัวใหญ่นะนี่ เสียดายไม่ได้เอาไม้คีบหอยมาด้วย เพราะมือล้วงไม่ได้น้ำลึกหนาว ไม่มีอุปกรณ์ ถ้ามีอุปกรณ์นี่ก็จะโอเค โอ้สุดยอดเลยฟ้ากำลังแบบว่า ตะวันกำลังจะตกดินเพื่อนๆดูซิสวยงามมากเลย เก็บที่ไหนยังไม่บอกนะคะอำไว้ก่อน เดี๋ยวไปเฉลยตอน ท้ายๆ เวลาอัพรูปโอ้ยเรือ ยอชต์ใครมาแล่นอยู่ข้างหลังนะอย่างสวยงามเลย โอ้สุดยอดสุดยอด ได้กี่ตัวแล้วคะ
เดินไปไม่ถึงนะจ๊ะ
ได้10หรือยัง จะเอาไปกินกับเบียร์ฉลองเบียร์ขวดนั้น โอ้สุดยอดสุดยอด
หาอีก ตัวสองตัวต้องตัวใหญ่ก็ต้องตัว
ถึงหรือยัง10ตัว
สองสาม
น่าจะถึง
สี่